สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์แทรคเตอร์สาขากุดจับจังหวัดอุดรธานี วันนี้นะคะ ร้านของเรานะคะมีโรตารี่ขนาด 180 นะคะ ตัวนี้นะคะมานำเสนอนะคะ ตัวนี้สภาพสวยนะคะ ฟันดีอยู่เลยนะคะ ใช้งานได้อีกหลายปีเลย ตัวนี้ใส่ตั้งแต่ 45 นะคะ 45 50 ถึง 60 แรงเลยนะคะ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ 36,000 บาทนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์โทร 0929422503 นะคะ หรือ 0817294501 นะคะ ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านขอนยูง อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานี หรือหากลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาแวะดูแวะชมกันก่อนได้นะคะ ที่ร้านภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ร้านของเรานะคะมีบริการจัดส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะคะ หากสนใจสามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่ช่อง YouTube ภูมินทร์แทรคเตอร์เซลอุ้ม หรือช่อง Facebook นะคะ ภูมินทร์แทรคเตอร์นะคะ ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ